ที่สหรัฐอเมริกามีหมุดหมายที่จะเอาจังหวัดพังงาหรือที่เขาเรียกว่าอ่าวทับมุซึ่งวันนี้มันก็เป็นกองทัพเรือภาคที่3อยู่แล้วเป็นที่ตั้งของทัพเรือภาคที่3เป็นกองเรือภาคที่3กองทหารเรือแล้วเมื่อไรเราไปยินยอมให้สหรัฐเนี่ยมันเอาเรือมาเรือรบที่มันทุกนิวเคลียร์อะไรทั้งหลายเนี่ยขีปนาวุธทั้งหลายเรือดำน้ำเนี่ยมาอยู่ตรงนี้พี่น้องจีนเนี่ยที่มันอยู่ข้างบนน่ะเขาจะคิดยังไงจีนเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมพี่น้องเมื่อจีนไม่ยอมอะไรเกิดขึ้นเพราะเกิดสงครามขึ้นมานี่สหรัฐเนี่ยสามารถยิงปืนจากจังหวัดพังงาขีปนาวุธไปคุนหมิงประเทศจีนเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่เกิน7 นาทีพี่น้องเพราะการรบกันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้รบกันแบบสมัยเมื่อ80 ปีที่แล้วคือสงครามโลกครั้งที่2มันไม่ใช่แล้วที่สะพายปืนเล็กก็ยกพลขึ้นบกแล้วมายิงกันด้วยดาบปลายปืนมันไม่มีแล้วเขายิงกันด้วยขีปนาวุธพี่น้องระยะทางนี่ 2,000 เมตร 2,000 กิโลไม่ใช่ 2,000 เมตรถึง 5,000 กิโลที่เขายิงอานุภาพของมันนะพี่น้องก็จากเหนือสุดเนี่ยไปใต้สุดเนี่ยมันมีแค่ 2,000 กิโลเอง 1,000 กิโลเองไปกลับ 2,000 กว่าแล้วพี่น้องคิดดูกันแล้วกันถ้าเกิดยิงกันขึ้นเรามันจะเหลือเหรอจ้างสารมันรบกันเนี่ยเราเนี่ยก็หญ้าแพรกมันต้องแหลกลานใช่ไหมพี่น้องเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรเราต้องไม่ไปยืนอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเมื่อไรเรายอมอเมริกาแน่นอนที่สุดจีนก็รู้ทันทีเลยว่าเราเนี่ยอยู่ข้างอเมริกาแล้วรัสเซียรู้เลยว่าอยู่ข้างอเมริกาแล้วเมื่อไรเรายอมจีนยอมรัสเซียอเมริกาก็บอกว่าเราอยู่ฝั่งจีนฝั่งรัสเซียเพราะฉะนั้นเราประเทศเล็กๆต้องหาจุดสมดุลอย่าเอาความต้องการของไอ้สทรเนี่ยไปแลกกับความมั่นคงของชาติบ้านเมืองพี่น้องเรายอมไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเจรจาเกี่ยวกับลดภาษีศุลกากรครั้งนี้ที่ทำเขาขีดเส้นไว้ 36% นั้นแล้วถ้าจะลดด้วยการที่เอาฐานทัพของอเมริกามาวางที่ประเทศไทยที่ปากใต้จังหวัดพังงานั้นมันไม่คุ้มอยู่แล้วพี่น้อง